สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกับช่องอาร์มลำเพลินโชว์ Official นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ตรงโดมแล้วนะคะ วันนี้มาให้กำลังใจ วงหนึ่งอีกมื้อหนึ่งนะคะให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง อีกมื้อหนึ่งนะครับ เพราะในการซ้อมใหญ่อีกวันหนึ่งวันนี้ใส่ชุดรัน โชว์ชุดเสมือนจริงนะคะแล้วก็ใส่ ชุดทั้งแดนเซอร์นักร้อง แดนเซอร์นักร้องทั้งเบิด ใส่ชุดคือเสมือนจริงเลยนะครับวันนี้ก็ มีการมัดหัวหมอกหัวม่อนพร้อมเด้อพี่น้อง กินข้าวมันไก่ไหม
อย่าง กูทักไปมึงมึงอ่านกู
ทักว่า
บอกว่าเดี๋ยวทำมาอีกเทื่อนึงเอาถุงเท้ามาให้แหน่บ่มีถุงเท้าใส่
เมื่อกี้ทันได้เข้าห้องอยู่ไปหาพี่เปามา นี่นะครับห้อง ศิลปินแล้วก็สิมาแต่งหน้าอยู่นี่ นี่ค่ะรถพี่เปาก็ กำลังจะมา ไม่รู้ว่ามีที่จอดหรือเปล่า ตอนนี้เราปิดเวทีไว้ก่อนนะครับห้ามให้คนเห็น พ่อสวัสดีค่ะ ครับเดี๋ยวไปครับ <laughs> ย่านเห็นเวทีครับพ่อ
เรา ไม่ได้ไลฟ์สด
เมื่อกี้พ่อกรรชัยนะครับ ไป อันนี้ใครมาเนี่ยโอ้ยดารามานะครับมีที่จอดไหมนี่
จอดนี่เลยค่ะ
จอดนี่เพื่อนที่ออกจังไหน
ไปที่ออก ไปที่ไฟออก
ก็จอดนี่
นี่ก็รถอาจู
เออจอดได้
นี่ก็รถแอดมินนั่นก็รถคู่ไก่อันนี้คันนี้ออกนี่ก็ถอยออกนี่
โอเค ดาราจอด
พี่เปามันไกลมาก
ดาราจอดได้เสมอ อันนี้รถพี่เปานะครับ วันนี้มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อย เพชรบ้านแพง โชว์อลังการแน่นอนพี่น้องเดี๋ยวจะขายบัตรอีกรอบหนึ่งพี่น้องถ้าได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับสามารถเข้า กลุ่มปิดได้นะครับ149 บาทพี่น้องที่อยู่ทางไกล FC ต่างแดนนะคะ FC จากต่างประเทศก็สามารถซื้อบัตรเข้ากลุ่ม ปิดได้นะครับหรือว่า สะดวกที่จะมาเบิ่งหน้างานก็สามารถมาซื้อบัตรหน้างานได้นะครับ ว้าวแน่นอนครับแม่สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับ
อ๋อประจำการอยู่ตรงนี้สวัสดีค่ะลูก
นะคะมีแม่ๆมาก็มาให้กำลังใจ ใช่ครับแม่
น้องร้องเพลงสงสารแม่
<laughs> ครับ
พี่มหาสวัสดีค่ะ
พี่มหาสวัสดีครับ
นี่แหละ ป้าป้าหา
นี่นะคะพ่อก็มาให้กำลังใจทีมงาน สวัสดีค่ะฟ้าสวยมากเลยวันนี้
คุณกระผมไป
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวดิย่างไปนะ ไปแต่งไหนนี่ ใส่ชุดเหรอ
ใช่
นี่นะครับทุกคนรอดูชุดพี่เปาวันนี้ชุดจริงเลยหรือเปล่าหรือว่าชุด
ฝากไว้นี่แหละ ไม่ชุดซ้อม
แอปก่อนเหรอ
ใช่
โอเค ชุดแอป ชุดจริง ชุดจริงก็คือขึ้นวันที่24เลยใช่ไหมชุดจริง
ถ้าออกบ่ได้ก็คือบอกเขานี่ยับ ดีครับผู้รี
สวัสดีครับแม่
ครับ สวัสดีครับ มาครับ
<laughs> แต่กล้องตรงนี้สวยมาก
สวัสดี
อันนี้ครับ ครับผมได้ครับ
สาธุลูกมาขอพรขอให้คุ้มครองลูกเด้อ
นี่แม่นะครับ
ขอให้ผ่านกฎผ่านเกณฑ์ติดอะไรก็ขอให้ลุล่วงประสบความสำเร็จนะคะ
หน้าแบบ อุ๊ยอยากหน้าแบบนี้มากเลยอะ
ขอบคุณนะคะไปค่ะ
แบบ
น้องแอม
หน้าดีมากเพราะว่าไฟถึงนะครับ <laughs> ว่าพอตัวจริงอาจจะบ่คือในคลิปนะคะพี่น้อง บ่ต้องตกใจนะครับ แต่สามารถทักอาร์มได้นะครับ กะสิมีเข้าเดิมอยู่ครับ แต่กะสิบ่สว่างปานนี้นะครับหน้า พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตรง หน้าเวทีอีกรอบหนึ่งนะครับ บ๊ายบาย